อ๋อเขากินข้าวขอ
ก็สไตล์ของ พี่ลุงคือเอกลักษณ์ไม่เข้าไปมีส่วนร่วมแต่ขอตะโกนออกจากข้างนอกเข้าไปข้างใน
อ๋อขอ ขอป๊าป๊า
นะฮะ
ไม่ต้องมาหาแม่
ลดลงไปเยอะ นะครับแล้วก็รอบนี้ผมเข้าใจว่ามือที่จะ
แม่ไม่มีข้าวไปขอป๊าป๊าไปข้าวก็กินแล้ว
พูดง่ายๆคืออาจารย์
จะขออะไรจะเอาอะไร
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เนี่ยไปแล้วไปที่ปีขนมแล้ว
มันก็ต้องคุย
อ่ะตกลงจะเอาขนมไปขอป๊าป๊านู่น
นะครับ ก็คงจะมีความชัดเจนนะครับในแง่ของการทำงานมากยิ่งขึ้น
ขอป๊าป๊าไปนั่งขอป๊าป๊าไป
ใช่ใช่ครับผมไปปิดท้ายกันที่คุณเดชอิศขาวทองครับ
นั่งขอสิ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
อ๋อนั่งขอป๊าป๊า
เดินทางเข้าไปที่
ขอสิป๊าให้ไหม
ทำการพรรค ประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็
ให้หนมไหม
บอกเลยว่าโพลที่ออกมานะที่บอกว่าเดี๋ยวคนใต้จะไม่เลือกพรรคประชาธิปัตย์แล้วเนี่ยตัวเองก็ไม่กังวล
ให้ไหม แอบมองแอบมองแอบมองแม่อ่ะ
เพราะที่ผ่านมาก็ไม่เลือกไง
เนี่ย
คือไม่เลือกแล้วไม่เลือกมากกว่าเดิม
มองสิ
ไม่กังวลเพราะว่าการมาทำงานกับรัฐบาลเนี่ย
ป๊าให้ไหม เอ๊ะ
มันถือว่าเป็นการไม่ทรยศประชาชนนะเพราะได้ไปหาเสียงกับประชาชน
ป๊าให้ไหมขอป๊า
แล้วได้มีอำนาจเป็นรัฐบาลแล้วก็
ขอใครใครก็ไม่ให้น่าสงสาร
มันก็